อัปเดตนะครับเรื่องราวของ อันเดรส คริสเตนเซนนะครับ วันนี้นะครับ อันเดรส คริสเตนเซนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อชัดเจนนะครับว่า เขายังคงมีความสุขอย่างเหลือเชื่อกับบาร์เซโลนานะครับ ถึงแม้ว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วง สองถึงสาม เดือนนะครับตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ยรอบสองนะครับตัวของ อันเดรส คริสเตนเซนนะครับตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกใหม่แต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวได้ออกมาคอนเฟิร์มยืนยันนะครับว่าเขามีความสุขเป็นอย่างดีกับสโมสรบาร์เซโลนาและไม่คิดจะย้ายออกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมอื่นๆนะครับสนใจอันเดรส คริสเตนเซนอยู่นะครับเพราะว่าสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนานั่นแหละนะครับที่กำลังบีบให้ขายผู้เล่นออกไปนะครับตัวของอันเดรส คริสเตนเซนอยู่หนึ่งในนั้น ฟังสรุปข่าวการย้ายทีมฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ